สวัสดีครับผมวาวจารุวัฒน์นะครับก็วันนี้มาในฐานะตัวแทนของทีม MOF ศุลกากรนะครับก็เป็นทีมงานผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคาครับในการจับฉลากนะครับก็เจอกับทีมใน ที เอ นะครับทีมโรงเรียนกีฬาเทศบาล จังหวัดนครราชสีมานะครับก็ถือว่าเป็น เกมที่น่าจะสนุกแล้วครับเพราะว่าการไปเยือนที่โคราชแล้วก็เชื่อว่าทีมโรงเรียนกีฬาเองก็คงจะมีน้องๆนักฟุตบอลที่เป็นสายเลือดใหม่แล้วก็น่าจะเรียกได้ว่ามีความฟิตระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกครับ ในการทำทีมของเรานะครับในปีนี้การคาดการณ์ต่างๆของทางผู้บริหารทางสตาฟโค้ชก็กะว่าเราจะอยู่ใน T2 ได้แบบสบายๆนะครับไม่ต้องมาดิ้นรนหนีการตกชั้นในช่วงท้ายๆนะครับนั่นคือความหวังแต่ว่าถ้าผลงานมันลงตัวจริงๆมันเข้าล็อกจริงๆก็ก็ถ้าเกิด เข้าไปถึงรอบเพลย์ออฟได้ก็ถือว่านั่นนั่นคือสิ่งที่เราเราก็หวังไว้ลึกๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปครับจริงๆแล้วความหวังของเราก็คือว่าอยู่รอดแบบสบายๆครับ นัดต่อไปก็เจอกับอุทัยธานีนะครับซึ่งจริงๆเราก็เพิ่งเจอกันมาในรอบคัดเลือกของฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพนี่แหละก็ก็ถือว่าเล่นในบ้านด้วยศุลกากรเองก็ยังมีเกมในบ้านที่ไว้ใจได้นะครับเราอาจจะถือว่าไม่ชนะใครมาสักพักหนึ่งแล้วก็ตามแต่ว่าการกลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็หวังแหละครับว่าทุกอย่างมันจะลงตัวนะครับแล้วก็น่าจะ ทำให้แฟนๆมีความสุขในการเล่นในบ้านนัดนี้ให้ได้ครับ ก็อยากจะให้เข้ามาเป็นกำลังใจที่สนาม MOF Custom Stadium กันเยอะๆนะครับนักฟุตบอลของเรา สตาฟโค้ชรวมถึงทีมงานถ้ามีเสียงเชียร์ถ้ามีกองเชียร์มาช่วยส่งเสียงกระตุ้นให้นักฟุตบอลเชื่อว่าน้องๆนักฟุตบอลเนี่ยวิ่งกันเต็มที่แล้วก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขแน่นอนครับ